สวัสดีค่ะ เอาความเย็นมาฝากนะคะทุกคน ใครจะกินน้ำแข็งไส น้ำแข็งไสตกลงมาแล้ว เบิ่งป่าเฮ็ดทางค่ะ เฮ็ดทางย่าง ความหนาวมันไม่มีนะคะ มันก็เลยแบบว่า หิมะมันก็เลยไม่แน่น แล้วก็ความหนาวไม่ค่อยหนาว 6 องศานะคะทุกคน เพิ่งกวาดหิมะเสร็จ 1 คืนกับ 1 วัน หิมะสูงเลย ย้อย หนึ่งคืนเต็มๆ นะคะ แล้วก็ 1 วันที่หิมะตกลงมาก็สูงพอสมควร กระถางปะตกของแท้ด้วยเนี่ย ต้นไม้ประดับ มันลมด้วยไงคะทุกคน มันเป็นพายุ หลังบ้าน พื้นที่เล็กๆ ของเรา อันนี้สงสัยจะเป็นกล่องถ้วยชามที่ใช้แล้ว อยู่ในหลุม อยู่ในกล่องตรงนี้ นี่ ทำน้ำแข็งใสได้นะ เดี๋ยวเอาหิมะใต้นี้ ไปเฮ็ดปองย่างค่ะ ทำทางเดิน จำได้ว่ามีเหยือกน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นนู่นๆ ขึ้น ไม่ได้เก็บนะคะ ไม่ได้เก็บเข้าไปในบ้าน มีเหยือก เดี๋ยวไปเอาถ้วยเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดน้ำแข็งใส อะไรนี่ อยู่ในนี้มีน้ำด้วยไหม โอ้ เต็มมาหล่อ มีแต่หิมะค่ะ เดี๋ยวเอาสิ่งนี้ไปทำน้ำแข็งใสนะคะทุกคน น้ำมะลิ เฮลซ์บลูบอยมะลิกับสละ ว้าว เชื้อโรคคือสิบ่มีหรอกเนาะค่ะเนาะ ดู ฟ้าแถวนี้มันแบบ ผู้คนมันไม่มีนะคะทุกคน ผู้คนเขาก็ย่อมแย่มอยู่ในบ้านใครบ้านมันนะ หิมะตกลงมาจากฟ้าก็ เชื้อโรค ยังไงอะ เนาะ เชื้อโรคคงไม่ ลงมาจากทางนั้นหรอกมั้งทางตรงลิ่วลงมาที่บ้านเรา มีแค่เรา เดี๋ยว ไปเอาถ้วยมาใส่หิมะ ทำกินเย็นๆนะคะ ถ้วยชามเอาเข้ามาแล้ว นะคะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่วันที่ปากินใช่ไหมลูกเขาก็นั่ง เรียนออนไลน์อยู่ในนี้ในห้องครัวเป็นห้องที่แบบว่าปากับลูกชอบนะคะ ด้วยห้องครัวมันเป็นห้องเล็กๆแล้วก็มันก็มีความอุ่นที่แบบว่าพอดีนะคะมันน่านั่ง เครื่องดื่มอะไรก็อยู่ในนี้นะคะ แล้วปาก็เลย เวลาเขาเรียนออนไลน์นะคะปาก็ไม่ได้เอา สิ่งของที่ปานั่งกินนอกบ้านนะเข้ามาเพื่อจะทำความสะอาดหรืออะไรแล้วหิมะมันก็ตกนะคะทับถมลงไป ปากำลังต้ม หม้อปลาแดกค่ะแต่ว่ายังไม่ใส่ปลาแดก จะใส่ปลาร้าทีหลังเพราะว่า เดี๋ยวใส่ไปตอนนี้มันจะคลุ้งนะทุกคนอยู่บ้านค่ะตอนนี้เพราะว่าเรียนออนไลน์บ้างแล้วก็ ทำงาน เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งทำน้ำไอ้นี่เดี๋ยวไปกินน้ำแข็งใสกันนะคะไปเอามะลิ อยู่ในตู้เย็นก่อนส่วนสละนี่อยู่นอกบ้านประจำเลยไม่ได้เอาเข้ามาในบ้านเลยนะทุกคนเฮลซ์บลูบอยปะโดนน้ำแข็งท่วมอยู่ที่ไหนสักแห่ง โดนหิมะท่วมนะคะ มองหาไม่เจอเลยนึกว่าเอาวางไว้แถวนี้นะ ไม่เห็นเลยอะ่ะเอาอันนี้แทนแล้วกัน Svenska kompott Svenska kompott ก็คือ ลูกพรุนนะคะทุกคนให้มันมีสีสันในการ ทำนะคะ ตอนนี้บนหลังคานะคะก็มีน้ำหยดลงมาเพราะว่าความที่แบบว่าความอุ่นมันละลายนะคะ ละลายหิมะ นี่ถ้าอะไรแบบว่าถ้าเราลืมเก็บ ของเข้าในร่มเนี่ย หิมะก็จะทับถมนะอย่างเช่นของพวกเนี้ย ว้ากลิ่นสละไม่มีอ่ะสีแดงไม่มีเลยนะคะทุกคน กลิ่นมะลิก็โอเคเหมือนกันนะอร่อยนะ ได้กลิ่นแบบอารมณ์แบบสงกรานต์เลยนะ อ๋อมะลิ ใกล้หมดแล้ว สวิสคอมพอต มันก็เหมือนอารมณ์แบบ ผลไม้เชื่อมนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวขยะ เดี๋ยวลืมอีก ว้าว มันไม่สวยเลยอะ่ะ มันไม่ใช่แบบเชอร์รี่เนาะที่จะเป็นแบบสีแดงเนาะ มันจะเข้ากันไหมเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย ดูสิ อันนี้ช่องแข็ง เวลา ซื้อมาแล้วมันกินไม่ทันนะ ก็ต้องเอาแบบ ใส่ช่องแข็งไว้ เอาวางไว้ยังไง กินเลยดีไหม เอาเข้าปากตรงเข้าปากเลย <laughs> นี่ เอาเป็นแค่แบบ ประดับเนาะทุกคน ใส่นม ใส่ นมเยอะๆ นมก็หนาวนะทุกคน นมหนาวไม่ไหลเลยอะ อารมณ์แบบว่า แม่ลูกอ่อน ต้องดื่มน้ำอุ่น น้ำร้อน ความเย็นมันทำให้แบบทุกสิ่งอย่างแบบ หด ดูสิ ลูกพรุน นี่ ถ้วยมันลื่นนะคะทุกคน แล้วปากก็มองไม่เห็นกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าแสงแดดส่องตา ว่า อันนี้ใช้ได้ โอ้ยตีนกาขึ้นแล้ว <laughs> นี่ มองไม่เห็นตัวเองนะคะทุกคน เย็นแคล เย็นฟัน <laughs> ไหลตั้งแต่หัววันเลยนะ ไหลตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย น้ำเหมือนพรุนที่เขาให้แบบ เด็กกินหรือว่าคนที่แบบว่า ท้องผูก <laughs> อาหารการกินกับร่างกายนี่ เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะคะทุกคน เนาะ พอแล้วค่ะ ค่อยมาอีกคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้ามีลาบปลาดุก อันนี้กินไม่ไหวนะคะทุกคน เพราะมันเย็นฟัน ไปแล้วนะคะทุกคน เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ
ดีค่ะทุกคนมาค่ะ
เสียงนกร้อง
มากินข้าวกับปลา ปลาแท้ๆเลยค่ะ อันนั้นเป็นลาบปลาดุกนะ อันนี้เป็นต้มหม้อปลาแดก แล้วก็ผักสดนะ มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน ค่ะ มาค่ะ หากินมากินนำปลา มื้อนี้ได้อาหารแบบ คิดว่าแซ่บเลยนะ ของแซ่บมันอยู่ที่แนวเจ้าของมักนะคะ ได้ข้าวเหนียว โฟกัสที่อาหารเนาะค่ะเนาะ สะออนแดด 6 องศา จับไข่นี่กัน น้ำมันไข่เจียวนะ ข้าวเหนียวเขาจะบ่ได้ติดมือค่ะ ลืมมาซ่อมมา ไข่เจียว หอม เมื่อก่อนเฮ็ดก้อยกุ้งกับลาบไก่ไหมคะ ตั้งใจว่าสิกินกับยอดมะกอก ใบมะกอก ลืมไหมคะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดแก้โต บางอย่างถ้าพลาดไปแล้วแก้ตัวไม่ได้นะทุกคน <laughs> ดีว่ายังแก้ตัวได้นะ แก้ตัวแก้ไขได้ เอามาเฮ็ดกินเป็นเมนูมื้อหน้านะคะ บ่ได้กินนานแล้วค่ะ ยอดมะกอกป่า มันอยากจืดบ่ อุ๊ปส์ เสียงดัง ประตูตู้นะคะทุกคน จืดหลายมันก็บ่มีรสชาตินะคะ
มันจะมี ยอดที่แบบว่า ใบแก่กับใบอ่อนนะคะ ที่เหลืออยู่ในถุงประมาณมีแต่ใบแก่ละลาย ยอดอ่อน หยิบมาวันนี้เกือบหมดเลย เห็ดแชมปิญอง ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกแซ่บแล้วค่ะ มากินตรงนี้มันค่ะ ต้องเคี้ยวดีๆนะ ก้างเล็กๆ ประหยัดกล้องมาโฟกัสอาหารนะคะ แสงก็ไม่ดีด้วย แดด หันหลังให้แดดนะ อาหารแบบนี้มันทำให้กินผักได้เยอะ น้ำพริก ทุกอย่างนะทำให้กินผัก อยู่บ้านปามีต้นหนึ่งค่ะ สูง เกือบเพียงเอวแล้ว บักกอกป่าค่ะ มันจะเป็นพืชที่หายากนะ มันเกิดแบบตามธรรมชาตินะคะทุกคน เราเก็บกินได้ จากทุ่งนาคนอื่นแล้วก็ในวัด <laughs> ของแบบนี้ คนก็ บ่ค่อยสนใจกินหรอกค่ะ มันมีให้ซื้อนะคะเนาะบ่ค่อยสนใจปลูก แล้วก็ไม่สนใจกินค่ะ แต่พอมาอยู่ต่างประเทศมันแบบ ขนาดใบตองอะ <laughs> กับกล้วยเนี่ยโอ้ย แพงหลาย ยังได้ซื้อกิน อยู่บ้านแทบจะบ่สนใจ พออยู่ตรงที่มันหากินยากอะ คนมักจะสรรหาอยากกิน วงการ TikTok <laughs> มีข่าวบ่คะ ปาดูตามที่เขาแชร์มาเนาะ วงการ TikTok ลูกห้ามแม่ว่า แม่อย่าเล่น TikTok นะ <laughs> ถึงบ่ห้ามก็บ่เล่นนะคะ ทำช่องเนี่ย แทบไม่มีเวลาแล้วตัดต่อ ตัดต่อก็ใช้เวลา ปาไปแบบ 3 ชั่วโมงนะคะ ทั้งทำอาหารแล้วก็ มาทำคลิปแบบนี้แล้วก็ ตัดต่อก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่ คุ้มค่าได้ ถ้าคนที่ทำเงินก็ยิ่งคุ้มนะ อาหารปัจจะเย็นแล้วค่ะ ด้วยอากาศ 6 องศานะ แต่ก็ไม่รู้นะลูกเขาเล่นอะไร ลูกเขาโตแล้วนะ ไม่ได้ไป ดูกับเขาว่าเขาเล่นอะไร แต่ก็ บางอย่างเราก็ควบคุม ไม่ได้นะ สิ่งที่เราบอกไป ก็คือถ้าเขาจะรับ หรือไม่รับอันนั้นก็ แล้วแต่เขานะ สิ่งที่เราสอนมาเงี้ยลูก บางคนเขาก็ไม่ได้เอาความนะคะ ถ้าลูกเป็นอะไรเนี่ย <laughs> จะบอกว่าพ่อแม่ไม่บอก บางทีใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนเนี่ยไม่ได้ เพราะว่า ความคิดความ อ่านของเขาอายุของเขานะคะ บางทีมันต้องถึงจุดที่คิดได้ก่อน <laughs> แม่โตมาก็เหมือนกัน ถึงจุดที่คิดได้ก็คิดได้เอง อายุ30กว่าขึ้นไปนะ หันกลับไปมอง วัยผู้ที่น้อยกว่าเฮานั่น ผู้ที่เขาอายุเกิดที่หลังเฮานั่น เขาจะเห็นแบบ อ๋อ วิธีเขาเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ ใบมะกอก เปรี้ยว ชิมใบอ่อนมันสิ ใบอ่อน ใบยอดอ่อนๆ นี่จะเปรี้ยวนะ จะเปรี้ยวกว่า ถ้าใบแก่แล้วเนี่ย เปรี้ยวน้อยลงไหม จะเปรี้ยว เปรี้ยวน้อยลง ลดหลั่นกันลง ป๊าด กินข้าวแซ่บไปค่ะ 10 กว่านาทีแล้วจ้ะเนี่ย ปาหันกล้องหนีแดดกันค่ะ ยังไม่ได้ม้างหัวปลาดุกนะคะ แก้ม แก้มปลาดุก บางยังบ่โดนนะคะ ยังบ่หลายมื้อก็กินปลาดุก มื้อนี้กินอีกแล้ว คนกวาดหิมะ มื้อวานนี่ค่ะ คนที่เพิ่นจะไปประชุมนะ เพิ่นติดหิมะ เพิ่นออกบ้านสวยหลาย เพิ่นออกมาประมาณจะ 9 โมง 10 โมงนะคะ ยามมื้อเช้า ไม่ทันการเลย ออกไปไม่ได้ หิมะท่วมเต็ม รถตักหิมะไม่มา พลาดการประชุมเลยค่ะ ก็กินผักบ่ครบค่ะ กินผักบ่หมด บ่ครบสู่ชนิด หันกล้องหนีแดดนะคะ ผักสดหน้าสด สุกแต่แนวกินค่ะ <laughs> สุกแต่อาหาร บักนัดสุก ยังไม่ชิมไหมคะ แกะมายังไม่ชิมเลยว่าหวานหรือเปรี้ยว Pineapple. <laughs> กินบักนัดยามใด คิดพ้อแต่ลูกค้าสั่งอันไพน์แอปเปิลอยู่เมืองไทยนะคะ เอาน้ำสับปะรดมาให้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้สั่งน้ำสับปะรด แต่ตกใจหมด <laughs> นึกว่ารับออเดอร์ผิด นี่แหละไพน์แอปเปิล I love pineapple <laughs> กับมาริบู เข้ากันดีๆ ค่ะ น้ำไพน์แอปเปิล น้ำสับปะรด หวานอมเปรี้ยว ถ้าขับรถผ่านซุ้มที่เขาขายผลไม้หรือบักนัดหรือเบี้ยมัน อยู่ร้านพืชพันธุ์บ่ค่อยเห็น บ่ปรากฏเห็นเขาขายบักนัดเด้อค่ะ เรื่องใด ขายอยู่บ่คะ อยากปลูกไว้จักสี่ห้าต้นอยู่ค่ะ เป็นไม้ประดับนำ เอาไว้กินนำ อยู่ทางนี้มีสับปะรดภูแลขายด้วยนะคะ ยังบ่เคยกินอยู่ค่ะ อยู่เมืองไทยก็ยังบ่เคยกิน เดินผ่านก็ไม่ได้ซื้อกิน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กินข้าวนำกันสู่คลิปนะคะ อาหารคือยาใจของคนไม่ได้กลับประเทศ
Ja?
ออกมาอีก ออกมาอีก เฮ้ย กวนคนเนี่ย มาอีกแล้วบ่ ออกมาอีกแล้วบ่ เบกกะ เบก นอบดหุ่น ทั้งหมาทั้งคนวันนี้ Hun kommer til å tisse her. อยู่ อย่าออกมา ทั้งหมาทั้งคน
Kom da. <laughs> ใส่ละ Nei, hun er redd nå.
Selvfølgelig er hun redd.
Ha det. <laughs> หัวขวัญ หัวขวัญคนถืกหิมะป่า เฮ็ดทางย่าง